สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียครั้งที่สามเรื่องความร่วมมือด้านการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษและการวิจัยในหัวข้อการจัดการศึกษาท่ามกลางวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นการส่วนพระองค์ การประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียนั้นเริ่มขึ้นจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงมีพระราชดำริที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ ภายหลังเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธรัฐรัสเซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาได้ตั้งคณะทำงานคณะทำงานจัดการประชุมโต๊ะกลมไทยรัสเซียด้านการจัดการศึกษาสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษและการวิจัย มีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คุณหญิงสุมณฑาพรหมบุญเป็นประธานคณะทำงานเพื่อสนองแนวพระราชดำริ การประชุมดังกล่าวจัดมาแล้วสองครั้งครั้งแรกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่สองสหพันธรัฐรัสเซียเป็นเจ้าภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับครั้งที่สามนี้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและโรงเรียนกำเนิดวิทย์ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายเยฟเกนีโตโตมิฮินเอกอัครราชทูตสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทยกล่าวสุนทรพจน์เปิดการประชุม คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการปาฐกถาในหัวข้อการจัดการศึกษาของประเทศไทยท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมทั้งมีนักวิชาการและผู้ที่มีประสบการณ์ในการจัดการศึกษาจากไทยและสหพันธรัฐรัสเซียจากสถาบันต่างๆเข้าร่วมการนำเสนอประสบการณ์การจัดการศึกษาในวิกฤตการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า อาทิ Skolkovo Institute of Science and Technology หรือ Skoltech Sirius Center มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโรงเรียนกำเนิดวิทย์เป็นต้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และช่องทางการเรียนรู้ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เกิดความชะงักงันทางเศรษฐกิจสังคมและการศึกษา การประชุมจึงมุ่งเน้นไปที่การจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบันอาทิ การจัดการสอนวิชาเคมีชีววิทยาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และการจัดทำสื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษาเป็นต้น เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนำคณะกรรมการกองทัพบกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และพันเอกหญิงพิมพิสากิแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย เรือเอกนายแพทย์ปริญญาพรังวชิราประธานกรรมการร้านพฤกษากาชาดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และในโอกาสนี้กรรมการแผนกพฤกษากาชาดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยและคณะนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายปนันประจวบเหมาะประธานกรรมการบริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้และเพื่อช่วยผู้ประสบปัญหาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดเพื่อใช้ในกิจการของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ นายสมศักดิ์ศรีสุพรวานิชทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับอาคารศรีสวรินทิรานุสรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาสภากาชาดไทย นางขจิตพันธ์ไทยเพชรนายกสมาคมสตรีอาสาสมัครแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกสลากบำรุงสภากาชาดไทยออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกวิชิตยาทิพย์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาตามแนวพระราชดำริ นำคณะกรรมการอำนวยการโครงการเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาของนักเรียนทุนพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในโอกาสนี้คณะผู้บริหารสถาบันการศึกษาคณาจารย์และนักเรียนทุนพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาเป็นพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ที่จะพัฒนาระบบการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่เยาวชนกัมพูชา เสมือนเป็นของขวัญพระราชทานที่ยั่งยืนแก่ประชาชนแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งเป็นเพื่อนกันมายาวนานของขวัญล้ำค่านี้คือระบบการศึกษาทั้งสายสามัญและสายวิชาชีพทำให้เกิดโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสองระบบคือ Dual System อันเป็นต้นแบบของการเรียนการสอนปัจจุบัน ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งยังทรงห่วงใยเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียนทรงเน้นว่าการศึกษาที่ดีจะต้องควบคู่ไปกับนักเรียนนักศึกษาที่มีสุขอนามัยที่ดีด้วย การดำเนินโครงการภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ประสบปัญหาในการเดินทาง นักเรียนที่มาจากกัมพูชาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเข้มงวด เมื่อพำนักอยู่ในประเทศไทยภายใต้การดูแลของสถาบันการศึกษาเจ้าของทุนนักเรียนทุกคนจะเข้ารับการศึกษาผ่านระบบการเรียนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เช่นเดียวกับนักเรียนไทย การบริหารโครงการภายใต้สภาวะการนี้ทำให้เกิดทักษะและความรู้ใหม่แบบ New Normal ที่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยการประสานงานการประชุมผ่านระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ การดำเนินโครงการที่ผ่านมาได้สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ดีระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาทั้งในภาครัฐบาลภาคเอกชนและภาคประชาชนเกิดการพัฒนาบุคลากรรุ่นใหม่ที่ได้รับทุนพระราชทานเป็นบุคลากรมีคุณภาพทยอยกลับไปพัฒนาราชอาณาจักรกัมพูชากว่า แปดร้อย คนเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าโครงการนี้เป็นของขวัญพระราชทานที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในการนี้ทรงมีพระดำรัสเปิดการประชุม
ขอบคุณมาก ขอบคุณกับ ท่านคณบดี ขอบคุณ อาจารย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน ที่ให้ความสำคัญ กับเรื่องนี้ สิ่งที่ทำให้ ข้าพเจ้า ลุกขึ้น ทำการประชุมอีกทั้งๆที่ ห่างหายไปนาน เพราะว่า ข้าพเจ้ามีความ กังวล ที่ได้ทราบว่า ในปี หกสี่ นี้ ยังไม่ถึงยังไม่ทันจะจบ ปีเลย ก็มีคน ตาย ด้วยพิษสุนัขบ้า ถ้าคน ที่ไม่ได้เป็น สัตวแพทย์ อาจไม่เข้าใจ หรือว่าสี่คนนี่มันยังน้อยมันไม่ใช่สิบยี่สิบ ถ้าปล่อยให้เป็นสิบยี่สิบนะคะ เมืองไทยพังแน่
โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโครงการตามพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยและทรงห่วงใยสุขภาพของคนไทยตลอดจนสัตว์เลี้ยงสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่ง ทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนตามแนวทางขององค์การอนามัยโลก ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อและเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นจำนวนมาก ภายหลังที่ได้ดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบันพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้ามีจำนวนลดลงอย่างมากสอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลงเช่นกันทั้งนี้เป็นผลจากการบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องภายใต้แนวพระนโยบายและการกำกับติดตามขององค์ประธานและคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ ปัจจุบันโครงการอยู่ในระยะที่สองตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องในการขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน นับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันพบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว สี่ รายและด้วยข้อจำกัดในการปฏิบัติงานภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปัจจุบัน ส่งผลให้การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันในสัตว์เลี้ยงมีแนวโน้มที่ลดลงซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์และจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพความปลอดภัยของประชาชน
พอรู้นะคะว่า ทำไม พิษสุนัขบ้าถึงได้ ขึ้นมา ตอนนี้ ก็เพราะ โควิดอีกนั่นแหละ คือว่า คนที่จะออก ไปฉีดยา ให้สุนัข เขาก็กลัว คนที่เป็นเจ้าของสุนัข จะอุ้มสุนัขออกมา เขาก็กลัว โควิด ในเมื่อ กลัว ทั้งสองฝ่าย ก็เลยทำให้การทำงาน เพื่อ ขับเคลื่อน โครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากพิษสุนัขบ้า ทำให้ ชะงักลงไปบ้าง
การประชุมมีมติให้ทุกฝ่ายเร่งรัดการดำเนินงานในแต่ละยุทธศาสตร์เมื่อสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า คลี่คลาย โดยปรับรูปแบบการปฏิบัติงานที่เหมาะสม คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในภาคสนาม ทั้งนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง โครงการภายใต้ แปด ยุทธศาสตร์ และมีแนวทางการดำเนินงานร่วมกันใน สี่ ประเด็นคือ การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าการบริหารจัดการประชากรสัตว์เลี้ยงทั้งประเทศอย่างเป็นระบบ การส่งเสริมให้ภาคเอกชนและสังคมมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวชายแดน ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าอย่างยั่งยืน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลอ่างทอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สิบ เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง โรงพยาบาลอ่างทองเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ เตียง และเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลชุมชนทั้งหมด สถานการณ์ยังคงทวีความรุนแรง ส่งผลให้จังหวัดอ่างทองกลายเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นจำนวนมากในแต่ละวัน จึงขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลว ปัจจุบันได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานแก่โรงพยาบาลแล้ว หกร้อยเจ็ด เครื่องใน เก้าสิบสี่ โรงพยาบาลทั่วทุกภาคของประเทศ นอกจากนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาโดยดร.นวลอนงค์ธรรมเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนจิตรลดาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเป็นผู้แทนมอบวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารแก่นายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเพื่อส่งมอบโรงพยาบาลสนามเทศบาลเมืองคลองหลวงณสถานปฏิบัติธรรมเบญจมบพิตรธรรมสถาน วัตถุดิบได้แก่ไข่ไก่สดพระราชทานข้าวสารน้ำพริกเผาชนิดต่างๆน้ำพริกนรกแมงดาน้ำพริกนรกหมูน้ำพริกปลาย่างข้าวต้มกึ่งสำเร็จรูปโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มและแอลกอฮอล์ล้างมือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์องค์ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวและองค์ประธานกรรมการมูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ในพระอุปถัมภ์ โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่โรงเรียนทรัพย์ใหญ่วิทยาจังหวัดชัยภูมิให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานในพื้นที่สามอำเภอคืออำเภอทรัพย์ใหญ่อำเภอเมืองชัยภูมิและอำเภอเกษตรสมบูรณ์นอกจากนี้ยังออกให้บริการวัคซีนเชิงรุกในพื้นที่ตำบลโนนสำราญอำเภอเมืองชัยภูมิตำบลบ้านหันและตำบลสะโพนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ที่โรงเรียนวัดบ้านกันทรารมอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์หน่วยแพทย์พอสวประจำอำเภอกระสังให้บริการวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวชและจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์มูลนิธิพอสว รวมทั้งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านลำนางรองจังหวัดบุรีรัมย์หน่วยแพทย์พอสวอำเภอโนนดินแดงฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสพระนักบวช และจัดบริการวัคซีนเชิงรุกในชุมชนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุติดเตียงผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์มูลนิธิพอสว ที่ศาลาประชาคมอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาในฐานะประธานกรรมการพอสวจังหวัดพังงาพร้อมคณะร่วมออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่หนึ่งแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการนัดของวัคซีนพร้อมออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกแก่ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงในเขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่าตำบลในอำเภอตะกั่วป่า ที่ลานอเนกประสงค์ภายในวัดภูมิบาลวัฒนาหรือวัดเหนือจังหวัดบึงกาฬ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้ออกตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลวิสิตและฉีดให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยทุพพลภาพถึงที่บ้านเพื่อให้สามารถได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ